อยากเล่น Grey Zone Warfare ต้องเป็นสเปคอะไร ขั้นต่ำเท่าไหร่อะไรยังไง วันนี้มาคุยกันครับ สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ผมเปา iHAVECPU สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับเราจะคุยกันเรื่องเกมที่มาแรงนะแม้กระทั่งเบริเฟอร์ก็เล่นเล่นหมดแหละ เป็นเกมแนว Tactical FPS หรือว่าเกมแนวสมจริง เป็นเกมแนวที่ต้องวางแผน การรบเป็นขั้นเป็นตอน พูดง่ายคือจะลั่นไกกระสุนแต่ละทีเนี่ยคิดแล้วคิดอีก เพราะมันเน้นความสมจริงเป็นหลัก Grey Zone Warfare เป็นอีกเกมหนึ่งที่ออกมาแล้วปุ๊บเนี่ยมีผู้เล่นพร้อมกันค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเป็นเกมแนว FPS ที่ไม่ได้บู๊ล้างผลาญแต่ว่าเป็นเกมแนวแบบซุ่มเงียบๆ คราวนี้ Grey Zone Warfare เนี่ยก็คือว่าเป็นเกมแนวยิง Tactical ที่ผู้เล่นเนี่ยจะได้รับบทเป็นกองกำลังทหารรับจ้างทำภารกิจบนเกาะแห่งหนึ่งในทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จริงๆแล้วมันเหมือนประเทศไทยนะจริงๆไม่ใช่ประเทศไทยแต่ว่ามีภาษาไทย ภาษาลาวนะครับของกัมพูชาอะไรอย่างเงี้ยสังเกตดูว่า detail ต่างๆนะเช่นถังน้ำที่วางร่มอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนไทยเป๊ะเลยนะ สภาพแวดล้อมเนี่ยแม่งสุดมาก คือเป็นเกมแนว FPS ที่ภาพสวยที่สุดแต่ตอนนี้ก็ว่าได้เพราะว่ามันพัฒนาบน Unreal Engine 5 ต้นน้ำต้นไม้ใบหญ้า แสง เงา รายละเอียดของดอกหญ้ารายละเอียดของใบไม้ทุกอย่างนั้นจะให้ความสมบูรณ์ที่สุด โดยจุดเด่นของเกมนี้จริงๆแล้วมันคือการจำลองกระสุน หรือว่าจำลองการบาดเจ็บที่มันสมส่วน ส่งผลกระทบต่อควบคุมการของตัวละครด้วย เช่นคุณโดนยิงแขน คุณอาจจะแบบแขนห้อยใช้งานไม่ได้ คุณโดนยิงขา คุณอาจจะต้องเดินสะดุดขาเป๋ไปตลอดอะไรประมาณนี้ ซึ่งมันจะแตกต่างจากเกมแนว FPS ที่เราเล่นกันทั่วๆไป มันจะมีค่าพลังอะไรประมาณ แต่ว่าอันนี้คือโดนตรงไหนเจ็บตรงนั้น แล้วก็ตัวเกมเนี่ยยังรองรับการเล่นแบบเดี่ยวโซโล่หรือเล่นกับเพื่อนแบบ squad ได้ด้วยนะครับ ซึ่งเกมนี้จะรองรับระบบการเล่นแบบ PVEVP ด้วยนะครับนำเสนอพวกบรรยากาศการรบที่ดูสมจริงครับ ภาพสวยงามสมจริง อันนี้คือเกมที่ถ้าถามส่วนตัวแล้วตอนนี้เป็นเกมแนว Tactical Shooting ที่กำลังมาแรง พร้อมภาพที่มันสวยงาม เพราะว่ามันพัฒนาบน Unreal Engine 5 แต่ผม test เกมนี้มาหลายสเปคแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ สเปคขั้นต่ำอันเนี้ย i5 8600 กับ Ryzen 5 2600งั้นเหรอ ถ้าเทียบกับปัจจุบันนะ เอาแค่ i3 1200F ก็แรงกว่าไปทุ่งละ หรือว่า Ryzen 5 4500 ก็แรงกว่าละ พูดง่ายคือไม่ค่อยกิน CPU แต่การ์ดจอมันกินนะ ขั้นต่ำเนี่ยเป็น 10808 กิก 2060 Super 8 กิก 3060 8 กิก 4008 กิก RX 5700 8 กิก RX 6600 8 กิก และ Intel Arc A770 8 กิก แล้วก็ RAM เนี่ย 16 กิก พื้นที่ว่าง Storage เนี่ย 40 กิก ถือว่ากินพื้นที่ไม่น้อย คราวนี้ถ้าอยากให้เล่นแบบสบายๆนะครับ สเปคที่แนะนำนั่นเองนะครับ CPU จะเป็น i7 9700K ผมมองว่าแค่ i5 12200F ก็สูสีแล้วนะ แล้วก็ AMD Ryzen 5 3600X เนี่ย ถ้าวัดจริงๆนะ 3600X จะไปชนกับพวก 5,500 5,600 ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับแล้วก็การ์ดจอเนี่ยเขาขอเป็น 3070 Ti แล้วก็ RX 6800 ซึ่ง 3070 Ti เนี่ยก็ไปชนกับประมาณ 4070 แล้วก็ RX 6800 ถ้าในปัจจุบันก็ประมาณสัก 7 XT แล้วก็ RAM เขาขอ 32 กิกครับ แล้วก็พื้นที่ว่างอย่างน้อย 40 กิกครับ Operation System นั้นเป็น Windows 10 หรือ 11 ก็ได้นะครับ คือ Grey Zone เนี่ยมันต้องไปทางค่ายเขียวอยู่ละ คนที่เล่นเกมแนวเนี้ยส่วนมากเขาจะไม่เปิด Frame Gen แต่ถ้าคุณอยากเล่นโดยที่แบบปรับสุดอะไรอย่างเงี้ย Frame Gen มันเป็นสิ่งที่คุณขาดไม่ได้ ดังนั้นเนี่ย DLSS 3 Frame Gen ถ้าที่ผม test ดูนะ ก็ไม่ได้รู้สึกถึงมัน lag หรือว่า low latency อะไรต่างๆนะอาจจะเป็นเพราะว่าผมอาจจะไม่เล่นเกมนี้ด้วยแต่ว่าคนที่ซีเรียสจริงๆเนี่ยอาจจะเห็นผลแต่ผมมองว่าต้องเปิด ถ้าคุณอยากได้ปรับสุดเนี่ยคุณก็ต้องเปิด ตัวอย่างสเปคเนี้ยผมทดสอบไปเรียบร้อยแล้วสเปคตามนี้เลยเพิ่งทดสอบไปสดๆร้อนๆด้วย i5 12 F CPU 6 core 2 thread Turbo 4.4 อันเนี้ย CPU ไหว เกมเนี้ยแนะนำว่า i5 ขึ้นไป หรือ CPU 6 core 2 thread ขึ้นไป แต่ 6 core 2 thread ต้องวงเล็บด้วยว่าในปี 2024 นะ ไม่เอาแบบ 6 core 2 thread เมื่อ 10 ปีที่แล้วมานะ ไม่นับนะอันนั้นเนี่ยเมนบอร์ดตัวไหนก็ได้ แต่อันเนี้ยที่อยู่ในสเปคเนี้ยจะเป็น ASRock H610M HVS M.2 Left 2.0 ครับการ์ดจอเป็น Inno 3D GeForce RTX 4060 Ti Twin X2 อันนี้จบเลยนะ 25,000 คือด้วยความที่เป็น 4060 Ti Twin X2 RAM 8 GB DDR6 เนี่ยคือความแรงพลังดิบของมันเนี่ยก็แรงกว่า 3060 Ti อยู่แล้ว ก็คือจะชน 3070 อยู่แล้วอะแต่ว่า 40 Series สิ่งที่มันมีคืออะไร มันคือ DLSS 3 Frame Generation ซึ่งหมายความว่าถ้าคุณใช้ 40 Series เล่น Grey Zone Warfare มันสามารถเปิด Frame Gen ได้ และ e Frame Gen ตัวเนี้ยทำให้ frame rate พุ่งขึ้นไม่ใช่ 5 เฟรม 6 เฟรมนะครับ พุ่งขึ้นบางทีเกือบเท่าตัว Frame Gen นี่คือตัวร้ายเลย ดังนั้นเนี่ยควรที่จะใช้ 40 Series แรมเนี่ยจะเป็น 16 กิกภาษามา200 เมกะเฮิรตซ์จาก Corsair นะครับ Storage ก็ตามนี้ที่เป็นตัวเริ่มต้นคือ 256 Power Supply 600 วัตต์ 80 วัตต์ไวเคสเป็น iHAVECPU ตัว 03A อันเนี้ย25,590 ดังนั้นเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าถ้า 25,000เนี่ยอันเนี้ยจบจบแบบจบแบบจ๋าๆเลยผมก็ทดสอบผมทดสอบไปแล้วครับ นี่คือ Grey Zone Warfare Full HD อยู่แล้วนะความละเอียดที่ 1920 คูณ 1080 และปรับสุดที่ Epic และเปิด DLSS Balance Frame Gen Frame Rate จะอยู่ที่ 60 ถึง 95 เฟรม นี่ถือว่าสูงนะครับ ถ้าปรับเป็น DLSS Quality และเปิด Frame Gen อยู่แล้วปรับภาพสุดเหมือนเดิมนะคือ 70-85 เฟรม แต่ถ้าสมมติว่าไม่ชอบจริงๆ ก็ปิดซะ ปิดทั้ง DLSS ปิดทั้ง Frame Gen Frame Rate ก็จะร่วงเหลือแค่ 40-45 เฟรม นี่คือยกตัวอย่างง่ายๆนะ ผมมองว่าถ้าคุณอยากปรับสุด แล้วคุณใช้แค่ 400 40 Ti เนี่ยซึ่งหมายความว่ามันไม่สามารถเล่นที่พลังดิบได้ยังไงคุณต้องพึ่ง DLSS 3 Frame Gen แต่ผมมองว่าถ้าตัวเกมมันรองรับ Frame Gen มันก็น่าเปิด เพราะสุดท้ายเราไม่ได้โกง คือเราไม่ได้ลง mod เราเปิดให้มันผ่าน option ภายในเกม ซึ่งหมายความว่าเกมนั้นมันรองรับจากโรงงาน แต่ว่ามันมีข้อแม้ว่า Frame Gen เนี่ยมันจะเปิดได้เฉพาะ 40 ซีรีส์ก็คือ 4060 ไปจนถึง 4090 ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็น 400 Ti ปรับสุด พลังดิบมันจะได้แค่ 40-45 เฟรม ซึ่งหมายความว่าถ้าคุณอยากใช้ 40 Ti เล่นโดยที่เป็น native จริงๆอะนะอาจจะต้องลด quality ภาพลงอาจจะเป็น high อาจจะเป็น medium หรืออาจจะเป็น normal อาจจะเป็น low อะไรประมาณนี้เพื่อให้ frame rate มันดันขึ้นไปอย่างนี้ แต่ว่าถ้าอยากปรับสุดจริงๆ แม้กระทั่ง 4060 หรือว่า 4060 Ti เนี่ยยังไงต้องเปิด Frame Generation สุดท้ายแล้วตัวผมเองผมแยกไม่ออก คือเวลาเราเปิด frame gen อะเราจะรู้อยู่แล้วว่าเฟรมมันพุ่งใช่ไหมแล้วบางคนอาจจะบอกว่าไม่มี input lag อะไร คือหลายๆคนก็พูดกับผมเยอะ คือถ้าเป็น serious player หรือว่าคนที่แยกออกจริงอาจจะแยกออก แต่ว่าสำหรับผมเองผม test มาแล้วเนี่ยแยกไม่ออกนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าสรุปตรงนี้เนี่ยผมพูดตรงๆว่าถ้าจะเล่น Grey Zone แบบเอาแบบสนุกสนุกนะ CPU เป็น i5 12 4F ขั้นต่ำ RAM เนี่ยผมมองว่า 16 กิกเพียงพอ แต่ถ้า 32 กิกก็ดี แต่การ์ดจอเนี่ยแรงพออย่างเช่น 3090 Ti 3090 3080 Ti พวกเนี้ยอันเนี้ยผมก็ไม่แนะนำให้เปลี่ยนหรอกนึกออกไหมเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันไม่มี frame gen ก็จริง แต่ว่าด้วยความที่มันรับ DLSS 2 หรือว่าพลังดิบ native แม่งแรงอยู่แล้วอะดังนั้นผมถือว่าโอเค อาจจะสูสีเท่า 4060 40 Ti เปิด frame gen ก็ได้นึกออกปะแต่ถ้าเป็น 4060 หรือว่า 4060 Ti ยกตัวอย่างในอันนี้ที่ผมใช้ตัวนี้มันเป็น 4060 Ti เนี่ยอันเนี้ยเราสามารถปรับสุดได้ แต่วงเล็บว่าคุณต้องเปิดอย่างน้อยๆ เป็น DLSS Quality บวกกับ Frame Gen ทำให้ frame rate มันพุ่งมา 70-85 เฟรม เพราะว่าลำพังอย่างที่ผมบอก ถ้าเราปิดหมดเลย ปิด DL ปิด Frame Gen จะได้แค่ 40-45 เฟรม ดังนั้นเนี่ยคือข้อดีของค่าย NVIDIA หรือค่ายเขียวที่เกมมันรองรับ Frame Gen จริงๆ แล้วข้อดีของค่ายเขียวคืออะไรรู้ป่ะ ไม่ว่าเกมนั้นจะรองรับ FSR 3 หรือว่ารองรับ DLSS 3 ค่ายเขียวเราเหมาได้หมด แต่ค่ายแดงมันมีจุดอ่อนตรงที่ว่ามันจะไม่รองรับ DLSS 3 มันจะรองรับแค่ FSR 3 เป็นต้น ดังนั้นเนี่ยสเปค 25,000เนี่ยนี่คือเล่น Grey Zone Warfare แบบมีความสุขได้ แต่อาจจะต้องแบบปรับสุดนะ ปรับสุดแบบมีความสุขได้ในงบ 25,000 แต่ว่าอาจจะต้องเปิด DLSS Quality บวก Frame Gen แต่ถ้าสมมุติว่าคุณดึงดันว่าจะต้องการเล่นพลังดิบ 4060 กับ 4060 Ti ไม่สามารถ provide หรือว่าไม่สามารถจัดให้คุณที่ Epic ได้ เพราะว่าถ้าปิดเป็นพลังดิบก็จะเหลือแค่ 40-45 เฟรม คุณต้องเล่น 4070 4070 Super นู่น ซึ่งเอาจริงแล้วผมดูว่ามันแบบมันค่อนข้างย้อนแย้งตรงที่ว่าแม่งเกมแม่งมีให้เปิดอ่ะ มันมีให้เปิด DLSS Frame Gen ทำไมไม่เปิดแค่นั้นเองนะ อันนี้คือความเห็นส่วนตัวของผม ดังนั้นเนี่ยต้องเลือกเอา ถ้าคุณอยากเอา 4060 40 Ti จริงๆ ไปเล่น Grey Zone Warfare ที่พลังดิบจริงๆ คุณต้องยอมปรับภาพมาลงที่ Medium หรือ Low เพื่อให้ frame rate มันขึ้น แต่ถ้าคุณต้องการปรับสุด Epic จริงๆ โดยที่เป็นพลังดิบจริงๆ มันเป็นไปไม่ได้ frame rate 40-45 เฟรมเล่นไม่ได้ ยังไงต้องพึ่ง frame generation ครับ และนี่คือสเปคขั้นต่ำที่คุณอยากเล่น Grey Zone Warfare นั่นเองนะครับ ประมาณนี้ ถ้าคุณอยากเล่น 2K 4K ก็นู่นครับ 4070 4070 Super 4070 Ti Super 2K ถ้า 4K ก็ 4080 Super 4090 อย่าลืมนะครับ test ดูขนาดนี้แล้ว ดูผมแล้ว ซื้อผมด้วย และอยากเห็นสเปคขั้นต่ำของเกมอะไร ลองคอมเมนต์มา เดี๋ยว iHAVECPU ทำให้ครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ครั้งหน้า ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ถ้าคุณชื่นชอบคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ